สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เอารถสวยๆ เข้ามาฝากกันอีก 1 คันนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งยอดฮิตนะครับ TOYOTA FORTUNER เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่โคตรฮิตในเมืองไทยนะ เป็นรุ่นที่ใช้ดี อึดถึกทนอะไรหาง่ายอะไรถูกนะครับ ซ่อมที่ไหนก็ได้ศูนย์ซ่อมบริการเยอะแยะมากมาย เพราะมันอยู่ในแบรนด์ของ Toyota นะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวสักคันนะครับ ใช้งานผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ 3.0 ตัว V รถปี 2013 เป็นเกียร์ออโต้ 4WD ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับพี่ๆนะ แต่งให้แล้วพอสมควรนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็ก 4 ล้อพร้อมยางใหม่ 4 เส้น เดี๋ยวสภาพเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับ เอากันไปแบบดูกันไปแบบ real ๆเลยนะครับพี่ๆนะ เริ่มกันที่จุดเด่นเลยล้อแม็กครับ นี่เลยครับแม็กขอบ 20 นะครับ ใส่เป็นยาง all terrain นะครับ นี่เป็นของดีเซนตินะยาง all terrain ดีเซนติล้อแม็กสีเทาดำแบบนี้ครับ สวยๆดุดันเลย มาพร้อมกับยางใหม่นะครับ นี่ ครูดูครับนะ เป็นยางที่แบบ all terrain นะครับออฟโรดได้ออฟโรดได้ on-road ได้นะครับ เป็นยาง all terrain นะ แล้วก็ชุดแต่งนะครับนี่ครับบันไดข้างโคตรสวยนะ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อทุกอย่างสเกิร์ตด้านหน้านะครับพี่ๆนี่เลยสเกิร์ตด้านหน้ารอบคันนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษมากๆครับเพราะร่วมโครงการกับนี่เลย รถโดนใจของธนาคารธนชาตนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.99 นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รถมือ 2 ดอกเบี้ยแพงนะครับ ทางร้านเรามีบริการของธนชาตให้นะครับ รถโดนใจดอกเบี้ยถูกแน่นอนนะครับพี่ๆนะ และภาษีพรบต่อให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกังวลนะครับ รถเอาไปใช้งานได้เลยยาวๆชิวๆยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนะ ภาษีก็ไม่ต้องต่อ ถือว่าเอาไปแบบใช้งานคุ้มๆกันเลยนะครับพี่ๆนะ ส่วนสภาพนะครับนี่ครับคานหน้านะครับ ถ้าเป็น Fortuner รุ่นนี้นะครับ จะมีเลขคานหน้าตรงนี้นะครับพี่ๆนะ Vigo มี Fortuner มี Innova มีนะ แล้วก็แผ่นเพจรีเวทเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ หัวน็อตเดิมโรงงาน สวยใสไม่มีการแถะไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้น ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ หรือสกู๊ปดักลมนะครับ มีสกู๊ปดักลมนะ ระบายลงตรงนี้เลยเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เครื่อง D4D เครื่องตัวนี้โคตรทนนะครับ เครื่อง KD นะ โคตรทนแน่นอนนะครับ ถ้าใครเคยใช้วีโก้มา หรือ Fortuner รุ่นนี้มาบอกเลยว่า very good นะครับ ชุดแต่งอย่างที่บอกไปครับรอบคันเลยนี่ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ สีสวยเดิมโรงงานเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้นะ ส่วนบันไดเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเลย มันเป็นชุดแต่งรอบคันของนี้นะครับ นี่เลยมีแบรนด์นะเซอร์คอนนะครับ เป็นของเซอร์คอนนะ ชุดแต่งรอบคันเซอร์คอนเลย มาดูภายในกันนิดนึงครับพี่ๆ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนได้รู้จักกับรุ่นนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ทำไมราคามันโคตรตึง เพราะรถมันโคตรดี ใช้งานโคตรดี ราคามันก็เลยตึงเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่เลย มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับพี่ๆนะกับเลขไมล์นี่เลยนะครับ เลขไมล์บอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอน 100% ออกกับ PATIPAT ออโต้ไม่ต้องห่วงนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวาควบคุม เครื่องเล่นและควบคุมหน้าจอนะครับ มี cruise control มาให้ และนี่ครับออโต้โฟวิวนะครับ ไม่ใช่แบบปุ่มปรับนะ เป็นแบบ 2 เกียร์แบบนี้เลย ไว้เข้าเกียร์ 4 เกียร์ low เกียร์ high นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นออโต้โฟวิวนะ แล้วก็ปรับกระจกทุกอย่างเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะ ด้านหน้านะครับ คนขับก็ปรับไฟฟ้า แล้วก็ดูนะครับ เบาะสภาพสวยๆ ตึงๆ แบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับพี่ๆนะ สวยมากๆ สีด้านในเป็นสี two-tone นะ สีเบจแบบนี้นะครับ ตัดด้วยสีเทาดำนะครับ มาดูเบาะด้านหลังกันนิดนึงแล้วกัน นี่ครับผมพยายามไปแบบเรียวๆ แล้วก็เร็วๆ ให้พี่ๆได้กระชับที่สุดนะครับพี่ๆนะ นี่เลยเบาะเป็นเบาะสีครีม ด้านหลังเบาะสวยไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ มีพรมเขาเรียกพรมเส้นอะไร เส้นมาม่านะ เส้นหมี่นะ รอบคันเลยนะครับ เป็นพรมนะครับ เป็นติดตั้งใหม่เพิ่มเติมนะครับ ให้รอบคันเลย คือง่ายๆคันนี้นะครับพี่ๆออกไปคือพี่ๆพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนโคมไฟท้ายนะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้นะ ยังไม่เป็นตัวรมดำนะ ตัวรมดำมันจะเป็นตัวมิดไนท์ชายหรือตัวโฉมชาคริตนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโฉมแชมป์นะครับ ปกติเลยนะครับ แต่แค่มันเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อและออโต้นะครับ หายากนะออโต้นะครับ full time นะครับนี่เลย full time 4WD นะครับ ฝาท้ายนะครับ นี่เปิดให้ชมนะครับ ดูครับน็อตผมไม่ให้ดูนะครับ นี่คือรถสวยเดิมโรงงานที่ไม่มีการถอดการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นแอร์ราวทุกตอนใช้งานได้ตามปกติ เบาะเป็นระบบแขวนนะครับ มาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ พรมอย่างที่บอกไปดูครับ รอบคันจริง ๆ นะ นี่เลย นี่คือสภาพตัวรถนะครับ ซอกต่างๆนะครับ สามารถตรวจดูได้สามารถเช็คดูได้นะครับพี่ๆนะ มั่นใจได้เลยซื้อรถยนต์มือสองกับที่ PATIPAT ออโต้นะครับ เรามีรถสวยๆให้พี่ๆได้เลือกนะครับ และชุดแต่งด้านหลังนะครับ เป็นแบบท่อหลอกนะครับ ท่อจริงจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะ อันนี้ท่อหลอกนะ หลอกเป็นหลอกนะครับ เป็นชุดแต่งของเซอร์คอนนั่นเองนะครับ นี่ครับรอบคันเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่กำลังมองหา TOYOTA FORTUNER นะครับ ผมขอฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ รถสวยราคาดีนะครับ รถสภาพนางฟ้านะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่ๆนะ หรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้มีรถให้เลือกกว่า 200 คันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ